สวัสดีค่ะ วันนี้มาด้วยเรื่องโทรศัพท์ล้วนๆค่ะ โทรเข้า รับโทรศัพท์ และประโยคที่ควรรู้เกี่ยวกับโทรศัพท์ เริ่มจากเรื่องการโทรเข้าก่อนเลยค่ะ ขึ้นด้วยคำว่า hello ตามด้วย could I speak to ตามด้วยชื่อ และตบท้ายด้วยคำว่า please Hello could I speak to Jane please Hello could I speak to Jane please ทีนี้คำว่า could เปลี่ยนเป็น can ก็ได้ หรือจะเปลี่ยนเป็น may ก็ได้ ความหมายไม่ได้เปลี่ยนแปลงค่ะ Hello can I speak to Jane please Hello may I speak to Jane please ความหมายรวมๆของทั้งสามประโยคก็คือ ขอพูดกับคุณเจนครับ ขอเรียนสายคุณเจนครับ รบกวนขอสายคุณเจนครับ ส่วนคำว่า please ที่อยู่ท้ายประโยค จะเอามาวางติดกับ I ก็ได้แล้วแต่ถนัด ประโยคก็จะเป็น Could I please Can I please May I please ค่ะ Hello could I please speak to Jane Can I please speak to Jane May I please speak to Jane ถ้าเจนเป็นคนรับโทรศัพท์พอดี เจนก็จะตอบว่า แบบที่หนึ่ง This is she This is she หรือ This is Jane นี่เจนค่ะ แบบที่สอง Speaking หรือ Jane speaking เจนกำลังพูดค่ะ ถ้าคนอื่นเป็นคนรับโทรศัพท์ เขาก็ต้องถามว่า ไม่ทราบใครโทรมาคะ ทีนี้ในภาษาอังกฤษเนี่ยจะมีพูดหลายแบบ แบบที่หนึ่งค่ะ Who's calling please May I ask who's calling Could I ask who's calling แบบที่สอง Could I have your name please May I have your name please ไม่ทราบว่าใครโทรมาคะ ผู้ที่โทรเข้าแจ้งชื่อตัวเองโดยขึ้นต้นด้วยคำว่า it's หรือ this is แล้วก็ตามด้วยชื่อ ปิดท้ายด้วยคำว่า speaking It's Jack speaking. ผมแจ็คครับ This is Jack Kim speaking. นี่ผมแจ็คคิมครับ โอนสาย แบบที่หนึ่ง Sure, I'll put you through. Sure, I'll put you through. แบบที่สอง Sure, I'll transfer you. Sure, I'll transfer you. ได้ค่ะ เดี๋ยวจะโอนสายให้นะคะ การบอกให้ถือสายรอ หนึ่ง Would you mind holding, please? Would you mind holding, please? สอง Hold the line, please. Hold the line, please. สาม One moment, please. One moment, please. ความหมายของทั้งสามประโยคก็คือ ถือสายรอสักครู่นะคะ กรณีที่ผู้รับไม่อยู่หรือไม่ว่าง หนึ่ง Sorry, she's in a meeting right now. Sorry, she's in a meeting right now. ขอโทษค่ะ คุณเจนกำลังติดประชุมค่ะ สอง Sorry, she's not in today. Sorry, she's not in today. ขอโทษค่ะ วันนี้คุณเจนไม่ได้เข้าออฟฟิศค่ะ สาม I'm sorry, but she's not here at the moment. I'm sorry, but she's not here at the moment. ขอโทษค่ะ ตอนนี้คุณเจนไม่ได้อยู่ที่นี่ค่ะ สี่ I'm sorry, she's not available right now. Not available ในที่นี้แปลว่าไม่ว่างค่ะ เพราะฉะนั้นความหมายของประโยคนี้ก็คือ ขอโทษด้วยค่ะ ตอนนี้คุณเจนยังไม่ว่างค่ะ ถามเรื่องฝากข้อความ หนึ่ง May I take a message? May I take a message? จะขอจดข้อความไว้ได้ไหมคะ สอง Would you like to leave a message? Would you like to leave a message? ต้องการจะฝากข้อความไว้ไหมคะ ฝากข้อความ หนึ่ง Please tell her that I called. Please tell her that I called. ช่วยบอกคุณเจนด้วยครับว่าผมโทรมา สอง Could you ask her to call me back, please? Could you ask her to call me back, please? รบกวนฝากให้คุณเจนโทรกลับด้วยนะครับ ปิดการสนทนาด้วยข้อความสั้นๆ ตามนี้ค่ะ ผู้รับ I'll give her the message. Thank you for calling. Goodbye. จะส่งข้อความไปตามนั้นนะคะ ขอบคุณที่โทรเข้ามา สวัสดีค่ะ ผู้โทร Thank you. ขอบคุณครับ ประโยคที่ใช้บ่อยเพิ่มเติมเกี่ยวกับโทรศัพท์ค่ะ Please call back later. กรุณาโทรกลับมาใหม่นะคะ Sorry, I think you've got the wrong number. ขอโทษค่ะ คุณโทรผิดเบอร์ค่ะ Hello, I would like to speak to Jane, please. สวัสดีค่ะ ขอเรียนสายคุณเจนค่ะ I'm sorry, she's on another call. ขอโทษค่ะ คุณเจนติดสายค่ะ I'm sorry, could you repeat that? ขอโทษค่ะ ช่วยทวนอีกครั้งหนึ่งได้ไหมคะ Sorry, there's no one here by that name. ขอโทษค่ะ ที่นี่ไม่มีคนชื่อนี้นะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่เร็วๆนี้ สวัสดีค่ะ